เมื่อต้องรับมือกับเจ้านายขี้บ่น บ่นนักจัด MOS Burger มาดูกันซิจะหยุดบ่นไหม
ฮะอะไรอ่ะ มันคืออะไรวะเนี่ย มันคือข้าวเหนียวคล้ายๆเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะที่มันขายอยู่อันละสามสิบบาทอ่ะแต่ว่านี้นอกจากมีเนื้อตรงกลางแล้วมันก็มีผักมีอะไรดู healthy กว่า ไปดูนะ
เอามือมือ
อื้อหือกลางแทบหลุด มันก็คือข้าวอะนะสีเขียวไม่รู้มาจากไหนแต่ไม่มีกลิ่นจากสีเลยโหแต่ว่าเจ็บกรามจริงว่ะ พูดตามตรงงั้นงั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันอร่อยมากเนื้อจะออกร่วนๆนิดนึงข้าวก็ มันก็คือข้าวอ่ะเขาใส่อะไรมาเพิ่มวะสีเขียวๆเนี่ย
ผักครับ
ผักไอ้เขียวๆนี่คือรสผักขม
ผักโขม ใช่ค่ะ
ไม่เจอผักขมในในข้าวเลยตอนนี้เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทครับ
ร้อยแปดสิบห้า
ใช่ชิ้นเดียว
คือมันไซส์เท่ากับของที่กูซื้อ ยี่สิบเก้า บาทในเซเว่นอีเลฟเว่นแค่มึงมีมะเขือเทศกับชีสก็ใช้ได้ก็อร่อยดีแต่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทไปคิดเอาเองแล้วกัน ห้า คะแนนถ้ารวมราคาเข้าไปด้วยให้สองคะแนนถ้าเกิดก้อนนี้ที่หกสิบบาทกูจะให้ห้าคะแนนเต็ม